ยาศาสตร์บริการนะคะโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะได้จัดนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของการประชาพิจารณ์ผลการศึกษา ซึ่งเราได้รับทุนวิจัยจากบพข.นะคะสกสวเพื่อทำการศึกษาในเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพของประเทศใน 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายค่ะ เนื่องจากว่าโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพเนี่ยถือว่าเป็นกลไกที่สำคัญนะคะที่จะทำให้ ผู้ใช้บริการและ ผู้ใช้ในเรื่องของสินค้านะคะซึ่งจะต้องนะคะให้เข้าใจถึงในเรื่องของคุณภาพนะคะปัจจัยเรื่องของคุณภาพเนี่ยมีความสำคัญเพราะฉะนั้นประเทศจำเป็นที่จะต้องสร้างโครงสร้าง ทางด้านคุณภาพของประเทศซึ่งโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพของประเทศเนี่ยมันมีตั้งแต่ในเรื่องของการสร้างมาตรฐานค่ะสร้างมาตรฐานของสินค้าและบริการนะคะซึ่งเราอาจจะ คุ้นชินกับคำว่ามอก.ซึ่งเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศไทยนะคะหรือว่าเป็นในเรื่องของอาหารและยานะคะในเรื่องของอย.หรือเรื่องของ สินค้าในเรื่องของเกษตรนะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องมีมาตรฐานถ้าเป็นสินค้าของต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีมาตรฐานในเรื่องของ ISO ในเรื่องของสินค้าสากลต่างๆนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยโครงสร้างก็จะต้องมีกลไกที่ในเรื่องที่จะต้องมีนะคะระบบมาตรวิทยาระบบการวัดนะคะซึ่งมีระบบของห้องบริการต่างๆที่จะมายืนยันนะคะว่าสินค้าและบริการเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่านะคะนอกจากนั้นแล้วห้องบริการหรือกลไกเหล่านี้จะต้องได้รับการรับรองค่ะรับรองตามมาตรฐานซึ่งจะต้องมีหน่วยที่เข้ามาตรวจและให้การรับรอง และอีกอันหนึ่งนะคะที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือกระบวนการในเรื่องของการ Market Surveillance หรือที่เรียกว่าเป็นการ เข้าไปนะคะตรวจสอบสินค้าและบริการที่อยู่ในท้องตลาดเพื่อยืนยันให้ได้ว่าสินค้าเหล่านั้นมีคุณภาพนะคะจากเหตุการณ์ที่เราพบนะคะในเรื่องของแผ่นดินไหวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ ปัญหาเนี้ยนะคะเราได้เล็งเห็นว่า ปัญหาที่มันเป็นกลไกอันนึงก็คือประเทศไทยยังขาดกระบวนการหรือว่ามีความอ่อนแอในเรื่องของการ กำกับดูแลในเรื่องของคุณภาพอย่างแท้จริงค่ะเพราะเมื่ออย่างนั้นแล้วเราจะพบวัสดุต่างๆที่อาจจะไม่เป็นไปตามมาตรฐานเนี่ยถูกนำมาใช้งานและมันก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของอันตรายกับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นกลไกตรงนี้เราต้องให้ความรู้ค่ะ การศึกษาในครั้งนี้เราจะเน้นไปเรื่องขององค์ความรู้ค่ะเพื่อทำให้ประชาชนหรือบุคลากรในระบบ นะคะให้ความสำคัญหรือว่าเข้าใจอย่างแท้จริงในกลไกต่างๆเหล่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ครอบคลุมเนาะ
ขออนุญาตถ่ายภาพเป็นปกภาพหนึ่ง
ได้ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตนะครับหนึ่ง สอง